ไม่เป็นไรทำดีทำดีอย่าให้บอลตกพื้น
ได้ยุแบบ
กับแม็ก วิทย์รอดนั่น
ปล่อยปล่อยปล่อย
ไม่หล่น เอาไม่
มาอีกแล้ว190
ได้ แรง โอ้ อีวีนะ เกินเกิน ลัด พุด พุด ได้ก่อนนะเตะสนามคุณเลย โอ้ ไปหลัง ครับ
เริ่มเล่นง่ายเลยนะตัวเซ็ต
เปิด ไม่ปากพ่อมันแน่
โอ้ย
ก็เติมได้อยู่ ได้ ดี
ยิงไหนลูก
4 7 เดี๋ยววันหลังไม่มีคนมาหรอก ตีเลย
มาแล้วตีเลย
ไปตัดไปตัด
ทำไมทำไมเปลี่ยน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 
เอาแม่
เร็วเร็ว
เร็ว จับจับจับ โอ้วีนา ได้ได้ได้
มาแล้วมาแล้ว
เอาแม่
ดีแม่แต้ม มา
ระวังระวังกระเป๋า
เป็นรับอะจะตีได้ไง นี่ไพ่รับนะจ๊ะ อย่ามาเลย อย่ามาเลยเจวีนา
ฉันเหรอ เอาไปโรงพยาบาล จังหวะ
วุ่นวายแล้ววุ่นวายแล้ว
ว่าเอาเด้อว่าเอาเด้
ไม่ยืนคุยอยู่
ย้ายชุด โอ้เหี่ยวดี แรกครับ
แล้ว
ย้าย เลิศเลิศ เลิศ ฟอสเปิดเขาหนาได้บ่
เดือนที่ตีได้ลูกแรกในชีวิต
ลงไปเถอะยีวีนา
ที่เขานาจ้า
วีนาฉันก็เหนื่อย
ตับเลย ว้ายมาแล้วหลัง
ย้ำย้ำย้ำ
เอาเลย มาแรกปล่อยแป้งข้างหน้าตัวเซ็ตของ สวยมากแล่นแล่นแล่น เอาไหม พี่เลยล่ะ 17 20เอาไหมใจเย็นใจเย็น17 20 ยอดได้ ช่วยหน่อยค่ะ โอ้ทำไมแท้
เอาพี่ฉันบอกว่าเอาลอย
อะไรอีกอะไรอีกนะ
ได้ ทันแล้วเหรอ
ใช่ตัว
90
19 20บอก
ๆไม่แต้มไม่เท่ามันก็ไม่มันนะ จริงๆแต้มไม่เท่าก็ไม่มันหรอก
เขาเข่าหรือหนักว่าเต่าเขา
ท่านเหรอ
ทันแล้ว เองแล้วเร็ว
เอาใหม่ยกใหม่ ล้างเอาจับเอาแต้มหน่อยพี่ มา
โอ้ยไม่สุดไม่สุดเลยยาย พอแล้วพอแล้ว ไปหน่อย ไปแล้วยายยาย
นะเน็ตเน็ตเน็ต
ไม่ไหนก็ต้องไล่ บอกแม่ ไป
เลือกเล่นเลย
ได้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 
ไปเรื่อยเถอะ
หย่อนหลังโคตรเดียว1-0แรก
ได้อยู่
เพื่อนจับแต้มมาแล้ว แต้มสวย ได้อยู่ได้อยู่ ล้างเอาเนี่ย
สวยสวย
ได้อยู่ นี่มันหยอดสิ เดิน ยาว ดีดีมา
ไป ไป ล้างล้าง เอาแม่
สีดากูเหรอล่ะ
ไม่มีบล็อกโบ
โดดเลยครับ
เร็วเร็ว
ได้แล้ว
สวยมาก
บล็อกแล้ว
ไปอัน ไปไปเย็บ
เดี๋ยวก่อน
มาแล้วแม่ ปล่อยเอาไปนะ
นี่เราลูก ไปโก
ได้ บล็อกเอา
สวยมาก
ยอด แขนขวาแขนสูง ยอด
เลิก เอียบเอียบ
ยาย ตบเลยแม่ ปล่อย นี่นะ
ไปอันเก็บไปเถอะ